เข้าสู่ช่วงกับข้าวพนักงานครับ วันนี้อีเหมยมันใช้ผมพากอีกแล้วครับ เมนูวันนี้ที่มันทำก็คือต้มเส้นครับ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำซุปรสดี กี่ถุงวะ มันบอกผมมาแล้วครับหกถุงครับ ตามด้วยหัวไชเท้า ใส่แรงน้ำกระเด็น ปรุงรสด้วยซอสซีอิ๊วดำอันนี้มันบอกว่ากะไม่ได้นะวนๆเอา เสร็จแล้วก็คนๆให้มันเข้ากัน ในน้ำซุปเนี่ยใส่โครงไก่ไปแล้วครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าไก่กี่ตัว จากนั้นก็ตามด้วยน่องไก่เล็กไปอีกครึ่งเล้า ตั้งหม้อทำกับข้าวน้ำไม่เคยเท่ากันเลยครับ แต่ละเมนู น้ำมันล้นตอนเดือดลวกตีนคนถ่าย นี่ครับ มันตักออกแล้วไอ้ตีนไก่ลงไปเพิ่ม เลือดไก่ตามลงไป คลิปนี้นานแล้วครับ แต่มันเอาหมอยไปร้อยหน้า เฮ้ย ไหมไหม รู้ว่าใช้ไหมหรือหมอยร้อย แต่ก็น่าตึงอยู่ครับ หรือว่ามันตึงใส่ผมอยู่คนเดียว จากนั้นแกก็ไปยืนช้อนฟองออกนะ ยืนเท้าสะเอวซะด้วย ลูกน้องมักบอกว่าเจ๊ใจดี แต่แม่งเนี่ยใจร้ายกับผมอยู่คนเดียว คลิปนี้มันก็เลยบังคับให้ผมมาพากย์คิดดูถ้าผมไม่พากย์จะเกิดอะไรขึ้น ไม่อยากจะคิดเลยครับ คลิปแม่งสองนาทีพากย์สองชั่วโมง พอน่องไก่ตุ๋นได้ที่ตีนไก่ต้องเปื่อยเนื้อไก่ต้องเด้ง เราก็มาจัดจานให้พนักงาน ชุดแรกพักบ่ายสองสามสิบคน หน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้ มันเคยมีนะทุกคน น้องพนักงานแอบมาคีบไก่เพิ่ม ผมเนี่ยสงสัยก็เลยนั่งไล่ดูกล้องดู ก็ต้องบอกน้องมันไปเบิ้ลได้ แต่ต้องรอเพื่อนกินให้ครบก่อน เพราะเราก็เตรียมอาหารมาวันต่อวันเหมือนกัน แต่ละคนก็ปรุงรสชาติไม่เท่ากัน โหเพิ่งเห็นมีกากเจียวด้วย เส้นมีเนื้อแล้วก็ต้องเติมน้ำบอกเลยครับหม้อนี้อูมามิว่าคลิปจบซะแล้วครับ ขอบคุณครับ